ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับเจดอนซานโชนะครับผมโอ้โหล่าสุดครับทุบสถิติแข้งอังกฤษครับที่ยิงเยอะที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะ เจดอนซานโชครับทำลายสถิติของโทนี่วูดค็อกนะครับกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาเยอรมนีแต่สถิตินี้อาจจะถูกแฮร์รี่เคนแซงหน้าได้เหมือนกันนะครับ ซานโชครับย้ายจากแมนยูมาอยู่กับดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและเพิ่งยิงประตูสุดสวยนะครับในเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับบุกไปแพ้ไลป์ซิกสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นับว่าเป็นประตูที่สองของซานโชในบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาลนี้และเป็นประตูที่สามรวมทุกรายการให้กับดอร์ทมุนด์อีกด้วยหลังยิงใส่ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นั่นจะไม่ตอนนี้เขาทำไปแล้ว สี่สิบ ประตูในบุนเดสลีกาเยอรมนีมากกว่าวูดค็อกนะครับอดีตกองหน้าโคโลนหนึ่งประตู เอาแต่ทางแฮร์รี่เคนครับหัวหอกเพื่อนร่วมชาตินะครับยิงไป สามสิบห้า ประตูมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะทำลายสถิตินี้ในภายหลังนะครับ เราต้องบอกว่า สามสิบห้า ประตูของแฮร์รี่เคนเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้จ่อคว้าดาวซัลโวไปครองด้วยครับโดยทิ้งห่างเกราซี่ของสตุตการ์ดอยู่ถึง สิบ ลูกด้วยกันนะครับ ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับสอกคว้าดาวซัลโวไปครองแล้วในฤดูกาลนี้ที่บุนเดสลีกาเยอรมนีแต่ซานโชทุบสถิติแข้งผู้ดีก่อนนะครับยิงเยอะที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมนีแต่แฮร์รี่เคนอาจมีสิทธิ์แซงได้นะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าแฮร์รี่เคนจะแซงได้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม